เฮฮัชชา สวัสดีชาว LMP พบกับลิเกคณะรักสามเศร้าเด้าสามหนแสดงแล้วจะแม่จ๋า เฮฮัชเชยเฮฮัชชา พบกับพระเอกลิเกหน้าหวานขุนหารทยานเยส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  ตามด้วยนางเอกหน้าหมวยสวยสุดเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ปะทะด้วยนางร้ายซูซี่ขยี้เป็ดเป็ดเป็ด
แสดงแล้วจ้าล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 า โอ้ละน้อ
โอ้ละน้อ
คุณนาคุณนาย
คุณนาย
ช่วยเชิดสินไทยช่วยเชียร์กันไปให้รุ่งเจริญ ให้สุขหายแท้มาชมลิเกร้องเกิน น้องพี่อย่าเมินฉันอยากจะเชิญหญิงชายมาชม
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะมีงานให้ทำไหมคะมีมีงานให้ทำไหมคะ ลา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 
โอ้ยพี่แบงจะลุกจะลุกจะลุกพี่แบงจะลุกทำไม
มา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 เลยมาเลยโอ้โหพ่อยกแม่ยกทั้งหลาย
พ่อยก
โอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้ย
อะไรคุณกิ๊กคุณกิ๊ก
โอ้โห
โอ้โหพี่แบง
มันไม่ได้มันไม่ได้
นมจะไม่เหน็บนมบอกพี่แบงคะแบงค์นั้นเหน็บเหน็บนมแล้วนะคะอย่าเอาคืนค่ะไม่ได้นะคะพี่แบง
เป็นแบงค์เดียวที่เป็นแบงค์จริง ต้องรีบเก็บ
ที่เหลือปลอมเดี๋ยวเก็บผิดไปไอช่วงเวลานี้ก็กรรมการก็ตัดสินใจไปนะคะ
กรรมการ
เราให้คะแนนเนาะ
นะคะ
แต่แต่ขออัปเดตนิดนึง
จ้ะ
เมื่อกี้ทีม number one
จ้ะ
เขาขอสละสิทธิ์
อ่า ไม่เป็นไร
นักร้องน้องรัก
จ้ะ
เนาะเป็นทีมของพี่ เอช อาร์ ค่ะ เขาก็มองว่าเออดูแล้วจากการรำนี้แล้ว
เออไป ไปดีกว่า
ฉันไปดีกว่า
ไปดีกว่า บ๊ายบายลาก่อน
อเดลกับคุณเบิร์ต
ลาเดลกับเบิร์ตทำไมเธอไม่สู้ เบิ ไม่มีเสียงแต่เพชรเบิร์ดนี่สู้ได้นะคะ
อ่ะอ่ะ อเดล
ใบเบิร์ดใบเบิร์ดไม่มีสายอ๋อ
อ่า
เบิร์ดขาดสาย
คุณคุณนิกบอกว้ายว้ายเออเห็นไหมคุณนิกไม่เข้าใจ
ว้ายใช่ เออ ไม่เข้าใจทำไมไม่มา
ไม่เป็นไรคุณนิกก็แบ่งให้น้องๆไปมีคุณพี่ๆเขาไม่เนาะอ่ะงั้นเราขอสัมภาษณ์ก่อนนิดนึงเนาะมาจากทางทีมไหนเป็นใครนะอ่ะเชิญค่ะ
จ้ะ อ่า ค่ะ ชื่อชื่อชื่อเธอ
น้องหมวยสวยสุดเขียวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ น้องอะไร น้องหมวย น้องหมวย
ตายค่ะ คุณตายคุณตาย
น้องตา
คุณตายคุณตายอยู่ทีมพี่แบทอยู่ทีมพี่แบทอ่าถัดมาคุณอะไรคะ
ตา อ่าโอเค
ปุ้ยค่ะจาก Acquisition เอ่อทีมพี่จิมค่ะ
อ่า น้องปุ้ย น้องปุ้ยของเรานะคะ
เป็นตัวแทนพี่จิมพี่โบนัสอ่าตบมือตบมืออันนี้ปุ้ย
อ่า เนี่ยแบ
มึงใส่ถุงเท้าหน่อยก็ได้นะ พระเอกลิเกเขามีถุงเท้าของโรงแรม
เออ
หยอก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 
เออ นี่ทีมเนี้ยเสียงดังสุดเลย แบงก์กาโมเยอะสุด
ชื่อไก่ค่ะมาจากทีม บี ไอ ค่ะทีมคุณซูมค่ะ
จ้ะ อ่า น้องไก่นะจ๊ะ
นี่คุณไก่นี่เขาก็มีการทำมาค้าขายเรื่องของอะไรนะตรงเต็นท์มีไหมมีไหมไม่มีเอากูกูไปดูผิดว่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เออ คนละไก่
เขาชอบแคมปิ้งเออ
เออ อ่ะ โอเค จบไปแล้วพี่จุ๊บ
กับทีมนี้เนาะก็คอนเซปต์คือ
นะคะ เนาะ จ้ะ
คณะ ลิเกรักสามเศร้าด้าวสามหนค่ะ
เออ
เมื่อกี้ฉันขาดฉันขาดเขาว่าเด้าสามหนว่ะ
รัก เดี๋ยว เธอมันเป็นจุดขายของเขา เธอต้องมีท่าด้วยไหม เธอมีท่าหรือเปล่า
อ่ะมีมีท่าหรือเปล่า
เธอมีท่าหรือเปล่า เร็ว
ขอเพลงด้วยเหรอเพลงอะไรวะ
เธอ เธอจัดเพลงให้เขาหน่อยเธอจะเล่า
ไหวไหม
มันยากมันยาก
เอาเหรอ
โอเคงั้นขอปรบมือให้กับ
อ่ะโอเค
ดับเบิลทูค่ะ number number two เนาะ
ค่ะ สามเศร้าเด้าสามหน
มา เดาเดาเดา
เออนี้
อันนี้คืออะไรอิจฉา
นะคะ จากใส่บ้าน
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับทีม
คุณนิชตะกลางนะคะ
คณะลิเกรักสามเศร้าเด้าสามห
เออ
น
อ่ะยังไงดียังไงดี
ห้าพันบาทนะเธอเอาก็ลุมลุมคุณนิกไปเถอะลุมลุมไปเลยลุมลุมไป นานๆทีเธอใกล้ชิดนายเธอก็เบียดเข้าไปเบียดเข้าไป
เออ เออ
นี่เธอใกล้คุณนิกได้อีกนะฉันจะบอกให้
เออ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  อ่า สวยงาม
ขอบคุณค่ะคุณนิกขอบคุณคณะลิเกรักสามเศร้า
ขอบคุณนะคะ ไม่เธอเธอเอาซองไปด้วยเธอเดี๋ยวคืนเขา
คุณนิกซองไม่มีตังค์ซองไม่มีตังค์เดี๋ยว